คำศัพท์ภาษาพม่าเกี่ยวกับหวยคำว่าถูกหวยภาษาพม่าพูดแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะฝากกด subscribe กับช่อง YouTube ของวินวินด้วยนะคะ ถ้าสนใจอยากจะเรียนภาษาพม่ากับเจ้าของภาษาแบบวินวินนี้นะคะ แอดไลน์ได้ในลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าหรือบนข้างบนนะคะ อยากขอให้ใครถูกหวยหรือว่าตัวเองอยากถูกหวยหรือว่าอยากจะซื้อหวย หรือว่าวันนี้โดนแดกนะคะวันนี้ไม่ถูกนะคะ พูดยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับหวยกันเลยค่ะ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์พิเศษตอนท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับหวยนะคะ คือที่จริงพี่เขาเขียนมาว่าหวยใต้ดินหวยบนดินเราได้หมดเลยอยากรู้นะคะ ก็คืออ่าต้องบอกว่า <coughs> คำว่าลอตเตอรี่นะคะ เราจะพูดว่าถี่นะคะตรงข้ามกับคำว่าห่างเนาะ ถี่ก็คือลอตเตอรี่ แต่ถ้าเป็นหวยใต้ดินเราจะเรียกว่าเชนะคะ เชอ่าจะซื้อหวยไหมนะคะ ทีโทมาลาหรือว่าเชโทมาลานะคะคำว่าโทเนี่ยลำพังตัวเองอะเนาะเราแปลว่าชกนะคะ ชกนะคะ แต่ในตรงนี้แปลว่าซื้อนะคะ แปลว่าซื้อนะคะอ่าเชโทเมหรือว่าทีโทเมก็คือจะซื้อหวยนะคะ แต่ถ้าเราซื้อไว้แล้วอะเชโททาเดทีโททาเดนะคะเนี่ยถ้าเราซื้อไว้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็คำว่าถูกหวยนะคะ ทีเป้าเตะนะคะ ทีเป้าเตะอ่าอยากอธิบายคำว่าเป้านะคะคำว่าเป้าเนี่ยเอ่อถ้าในที่อื่นนี่คือความหมายเนี่ยแปลว่าเป็นรูนะคะ ทะลุเป็นรูอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าอ่ากระดาษเรามีกระดาษแล้วกันนะคะ กระดาษเนี่ยมันทะลุเป็นรูอะนะคะ เราก็จะพูดว่าเป้าตัวเดหรือว่าเป้าเตะนะคะ แต่ถ้าเขาอยู่กับลอตเตอรี่อะแปลว่าถูกนะคะ หรือคำว่าเป้านี่เราแปลได้อีกแบบก็คือที่มันระเบิดอะค่ะ อย่างเช่นระเบิดแตกอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรที่มันกระจายออกไปนะคะถ้าระเบิดแตกก็เราจะเรียกว่าบงเป้าแตกนะคะ บงบงก็คือระเบิดเนาะ บงเป้าแตกก็คือระเบิดมันแตกนะคะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำว่าเป้านี่ค่ะ เวลาเราใช้กับคำว่าตดก็ได้นะคะ ถ้าตดก็คืออีเป้าเตะนะคะอืมอีเป้าเตะนะคะ หรือเราฉี่ก็ได้นะคะ ฉี่ก็เราจะเรียกว่าตีเป้าเตะนะคะ คือคำว่าฉี่ที่ว่าตีเป้านี้ไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าอ่าโดยเพื่อนของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดอยู่นะคะ แต่ถ้าเราไปพูดกับ stranger เราไปพูดกับคนแปลกหน้านะคะ ไม่ต้องใช้แบบนั้นก็ได้นะคะอ่านะคะคำว่าเป้านะคะ ทีมาเป้าบูนะคะ ก็คือไม่ได้ถูกหวย ไม่ถูกหวยนะคะ ทีเป้าชิเนอยากถูกหวยค่ะนะคะ ทีเป้าปาเซขอให้ถูกหวยนะคะ ถ้าเชสวยเดหรือว่าทีสวยเดนะคะ เชสวยเดทีสวยเดก็คือหมายถึงว่าติดนะคะ เราติดหวย เราติดลอตเตอรี่พวกนี้ค่ะ เราติดหวยนะคะ คำว่า စွဲတယ် เนี่ยค่ะแปลว่าติด คือเราอาจจะติดผู้บ่าวผู้ชายก็ได้นะคะ หรือว่าเราติดกาแฟพวกนี้ค่ะ เราติดเกมอะไรเงี้ย เราก็จะพูดได้เหมือนกันนะคะ စွဲတယ် นะคะ เอามาแชร์ให้นะคะสำหรับคนที่อยากใช้นะคะ ส่วนตัววินวินวินไม่เล่นหวยค่ะเอ่อถ้าท่านสนใจอยากจะเรียนภาษาพม่ากับวินวินแล้วไม่มีเวลานะคะอ่าแล้วก็อยากจะจ่ายราคาที่มันถูกกว่านะคะ ก็เรียนคอร์สออนไลน์ได้นะคะ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์วินทำไว้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเข้าใจง่ายมากจะเคลียร์จะเหมือนเหมือนที่เราได้เรียนตัวต่อตัวเลย ข้อดีก็คือเราสามารถเปิดเราสามารถเปิดเรียนเวลาไหนก็ได้นะคะ เรียนเรียนซ้ำได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ก็คือภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ เอาเรียนออนไลน์แล้วเวลาเรามีคำถามเราจะถามได้ยังไงนะคะ วินมีสิทธิพิเศษที่วินได้สัญญาไว้ตามต้นคลิปค่ะ คือใครที่เรียนคอร์สออนไลน์กับวินวินนะคะ วินก็จะแถมฟรีให้กับแถมฟรีเรียนสดตัวต่อตัวกับวินวินสองชั่วโมงนะคะ แต่คำว่าเรียนสดตัวต่อตัวคือไม่ใช่ว่าวินอาจจะเดินทางไปสอนที่บ้านท่านนะคะ หมายถึงว่าเราเจอกันทางซูมนะคะ อันนี้คือแถมให้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ อย่ารอช้านะคะ แอดไลน์ในลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือว่าบทคลิปนี้มาหาวินวินเลยนะคะอ่านทีเป้าบาเซขอให้ถูกหวยนะคะ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะอ่าปัทมาสู้ทีเป้าบาเซ ตาตา